กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ หวยซองนะครับ เฮ้ยเสาชิงช้า หวยซองเฮ้ยเสาชิงช้านะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักห้ามานะครับ บนนะครับให้หลักห้านะครับ เด่นห้าวิ่งห้านะครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าสี่ ห้าหก ห้าสี่ ห้าหกนะครับ ล่างนะครับให้หลักสามนะครับ เด่นสามวิ่งสามนะครับ สามสี่ สามเจ็ด สามสี่ สามเจ็ด สามสี่ สามเจ็ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองเฮ้ยเสาชิงช้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก ตุลาหกสี่นี้นะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ อาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ อาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ให้หลักเจ็ดหลักห้าหลักเก้า หลักเจ็ดหลักห้าหลักเก้า สองเจ็ด สองห้า สองเก้า แปดเจ็ด แปดห้า แปดเก้า สี่เจ็ด สี่ห้า สี่เก้า หลักสิบล่างนะครับ ให้หลักสองหลักแปดหลักสี่ หลักสองหลักแปดหลักสี่ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชม อาจารย์เอกสิทธิ์ หลัก หน่วยล่างนะครับ หลักสิบล่างนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับสองตัวล่างกับบนนะครับ สองตัวล่าง บนล่างเลยนะครับสองตัวล่างบนนะครับ แอด สิบเก้านะครับ แอดสิบเก้านะครับคำนวณมาแล้วคิดมาแล้วนะครับ ได้มาตามนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่งห้า หนึ่งหก สามห้า สามหก สองสาม สองห้า สองหก หนึ่งห้า หนึ่งหก สามห้า สามหก สองสาม สองห้า สองหกเด่นให้หลักห้าลองให้หลักหกนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลักหนึ่ง หลักสิบให้หลักสอง หลักหน่วยให้หลักสามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสองตัวล่างกับบนนะครับแอด สิบเก้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง